สนับสนุนข่าวโดย ริมภูการ์เด้นรีสอร์ท รีสอร์ทชีวภาพปลอดสารเคมี เจ เค บรรจุภัณฑ์กรุ๊ป ผู้ผลิตกระดาษลูกฟูกและกล่องลูกฟูกทุกชนิด
กลับเข้าสู่รายการ Weekly Round Up ค่ะ แล้วเราก็มาถึงข่าวอันดับที่หนึ่งประจำสัปดาห์นี้นะคะต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อนตลอดสัปดาห์เลย ที่หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรนะคะก็ออกตัวว่าพบการยัดไส้การจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติค่ะ แต่คุณผู้ชมทางบ้านฟังแล้วคิดยังไง ลองไปรับชมกันก่อนค่ะ
หม่อมอุ๋ย เตือนร่างพรบปิโตรเลียม
หม่อมอุ๋ยก็เป็นบุคคลสำคัญนะคะก็เคยดูแลงานทางด้านเศรษฐกิจมาของรัฐบาลยุคก่อนๆพี่ว่าที่ท่านออกมาพูดก็น่าจะเป็นเรื่องจริง แล้วก็อยากจะฝากให้รัฐบาลของท่านประยุทธ์เนี่ยช่วยออกมาแสดงความจริงใจอธิบายข้อมูลให้ประชาชนรับทราบ ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็จะดีอะค่ะ
ก็เป็นการเปิดหน้าครั้งแรกของท่านหลังจากที่พ้นตำแหน่งไป หลายคนจับตามองค่ะเรื่องนี้
อืม อืมไอ้เรื่องนี้มันคืออะไร
จริงๆหลายคนอยากจะเข้าใจว่าที่มาที่ไปคืออะไรนะคะ
ไม่ผมว่าผมก็งงนะไม่ใช่ผมรู้เรื่องดีนะผมว่าประชาชนทั่วไปก็ไม่รู้ว่ามันเถียงกันเรื่องอะไร
ค่ะ อืม
แล้วมันมีที่มาที่ไปยังไง เอาอย่างนี้ ย้อนไปถึงยุคที่ ท่านประธานองคมนตรีเป็นนายก
ค่ะ
ยุคโชติช่วงชัชวาลจำได้ไหมโอ้โหเราเฮกันทั้งประเทศเราพบน้ำมันนะ
อืม
อ่า เราไม่รู้เรามีน้ำมัน
ค่ะ
อยู่ในอ่าวไทยอยู่ในที่ไหนต่อที่ไหนเนี่ยตอนนั้นเราก็มีความคาดหวังว่าเราจะ ร่ำรวยอ่ะนะเออ ก็ปรากฏว่าความรู้เรื่องน้ำมันหรือการสำรวจน้ำมันเนี่ยคนไทย เด็กๆล่ะไม่รู้เรื่องอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่จะทำเรื่องน้ำมัน
อืม
สำรวจน้ำมันขุดน้ำมันขึ้นมาเนี่ยก็ต้องเป็นบริษัทต่างชาติที่มีโน้ตฮาวทางด้านนี้นะ วิธีการที่ไทยทำก็คือให้ประมูล
ค่ะ
เข้าไปแบ่งแหล่งน้ำมันเนี่ยให้ประมูลนะให้ประมูลไปในราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ คนขายอ่ะไม่รู้ว่ามีสักเท่าไหร่
ค่ะ
ไม่รู้มีอยู่ตรงไหนรู้แต่ว่ามี
อืม
ส่วนคนซื้อเนี่ยมีโน้ตฮาวรู้ว่าตรงไหนตรงไหนเพราะฉะนั้นการซื้อน้ำมันของเขาแบบลักษณะการประมูลเนี่ย เขาไม่มีทางขาดทุนแน่นอน นะเวลาของช่วงการประมูลก็ผ่านเลยมา ก็มีคนที่เขาศึกษาเรื่องน้ำมันเรื่องพลังงานบอกเอ้ยทำไมโชติช่วงทั้งวันเราไม่เห็นได้อะไรเลย
ค่ะ อืมๆไหนบอกจะรวยยังไม่รวยสักทีนะคะ
แล้วทำไมอย่างนี้อย่างนี้เออแต่ทำไมโอ้โหพวกนี้ขุดกันไปมันมีถึงขั้นที่เรียกว่า คนที่ได้สัมปทานในการสำรวจนะไม่ใช่ขุดนะ
อืม
สำรวจนะแอบขุด ขุดทุกวันเคยมีข่าวไหมจำได้ไหมอ่ะอันนั้นน่ะ
อืม เออๆๆๆๆ
โกงอ่ะจริงๆอ่ะนะ
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้
อืม
รัฐบาลก็รู้ตัวว่าเฮ้ยให้ประมูลอย่างนี้ไม่ได้
เพราะเราจะเสียเปรียบด้วยนะคะ
เขาก็เขาก็เลยมาคิดว่า น่าจะมีทางออกอย่างอื่นเช่นร่วมลงทุนแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมลงทุนหมายถึงว่ากี่เปอร์เซ็นต์ล่ะอ้าวลงกันไปคุณขุดขึ้นมาก็แบ่งกำไรกันตามนั้นแบ่งปันผลประโยชน์คือขุดขึ้นมาสิบลิตรแบ่งกันคนละเท่าไหร่ยังไงยังไงฮะเพราะฉะนั้นต้องไปแก้พระราชบัญญัติซึ่งกำหนดว่าต้องประมูล
อืม ค่ะ อืม
ก็คือที่มาของพระราชบัญญัติอันเนี้ย
ค่ะ
นะฮะทีนี้คนที่เขาทำเรื่องนี้มากลุ่มที่เขาเรียกอะไรนะ
คปภ.ค่ะ
อ่า
เครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทย
เครือข่าย เออเขาศึกษาเรื่องนี้ละเอียดยิบเลยไปถึงขั้นเรียกว่า
อืม
ไม่ไว้ใจ
อา
ที่จะปล่อยให้พลังงานหรือน้ำมันของชาติเนี่ยตกอยู่ในมือมือกลุ่มคนเพียง สองสามกลุ่มในนั้นก็จะมีทั้งรัฐมนตรีกระทรวงด้วยนะมีทั้ง
ค่ะ
บริษัทเอกชนซึ่งรัฐมีส่วนร่วมด้วยอะไรเนี่ยเขาบอก ต้องตั้งคณะกรรมการพิเศษขึ้นมา
อืม
นี่ก็คือ ตั้งหน่วยงานพิเศษขึ้นมาเขาเรียกว่าบรรษัทน้ำมัน
อืม ก็เลยสนับสนุน
<laughs> เพื่อจะ เพื่อจะดูดูแลทรัพยากรทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ดูแลทรัพยากรทั้งหมดเนี่ยนะฮะแล้วไปจะใครจะมาทำอะไรก็ต้องผ่านตรงเนี้ย
อืม
เพื่อให้ได้ผลประโยชน์กับชาติมากที่สุดไม่เสียเปรียบ
อ่ะกลุ่มนี้ใช่ไหมที่ใส่หน้ากากนายกตู่ใช่ไหมคะ
อ่าอ่าใช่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 เขาบอกว่าไทยจะขายหมูอีกต่อไปไม่ได้
อา
อ่าเอาไปขายเป็นขายหมูอ่ะนะเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้อย่างนี้ ทางทางอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ฝ่ายรัฐบาลก็หม่อมอุ๋ยอยู่ตรงนี้ด้วยเขาบอกเฮ้ยไอการตั้งไอ้บรรษัทน้ำมันมันไม่ใช่แก้ปัญหา
อาๆ อืม
นะฮะ มันมันก็จะมีปัญหาต่อมาอีกคือต่างคนต่างคิดคนละเรื่องเลยนะ
อา ค่ะ
คนละฝั่งเลยนะ
ค่ะ
แต่ทั้งสองฝั่งเนี่ยนะ ผมบอกคุณเลย
อืม
ผมไม่คิดว่าเขาหวังร้ายกับประเทศชาติ
อา
ต่างคนต่างหวังดีแต่ต่างคนต่างมีความคิดของตัวเอง
หวังดี คือระบบเดียวกันเนี่ย บอก อีกคนหนึ่งบอกดี อีกคนหนึ่งบอกไม่ดี
อ่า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  ต่างคนต่างมีความคิดของตัวเองและเชื่อความคิดของตัวเอง
แล้วจะยังไงล่ะคะทีนี้ ค่ะ
ทีนี้คนไทยเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะ
อืม
เวลาผมคิดว่าไอ้นี่ถูกต้องไอ้นี่ดีเพราะโอ้ยผมศึกษามาแล้วไอ้นี่ก็บอกเฮ้ยไอ้นี่ไม่ดีเนี่ย
ฉันก็ศึกษามาเหมือนกัน
เวลาเขามาคุยกันเนี่ยนะ
ค่ะ
สลึงหนึ่งก็ลดไม่ได้
เออ
ความคิดของเขาอะ
ค่ะ
ไอ้นี่คือปัญหา
คือมีคำตอบของตัวเองมาอยู่แล้วนะคะ
เออแล้วก็วิธีนั่นมันก็เกิดดราม่าไอ้คุณตั้งมาไอ้นี่คุณจะให้อำนาจกับไอ้กลุ่มนี้เข้ามายึดเนี่ยไอ้นี่
อืม
คือคือคิดกันไปต่างๆนานา
ค่ะ
ผมบอกให้นะไม่ว่าจะวิธีไหนนะไม่ว่าจะมีบริษัทน้ำมันบรรษัทน้ำมันหรือไม่มีบริษัทน้ำมันดันกันแบบเก่าเนี่ยนะ
อืม
การโกงการฉ้อฉลทำได้อยู่ที่จิตใจของคน
อืม
และวันนี้เนี่ย เราควรจะไปมองถึงการควบคุมกำกับที่เข้มแข็ง
ค่ะ
ซึ่งมันมีหน่วยงานจมเลย คุณต้องใช้พวกนี้ปปชปปงสตงวัดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนะ คิดถึงตรงนี้ด้วยไม่ว่าคุณจะในที่สุดคุณจะจบลงยังไงนะจะตั้งหรือไม่ตั้งหรือว่าจะจะรอไว้ตั้งทีหลังนะฮะ
ค่ะ อืม
วันที่เราอัดเทปรายการเนี่ยนะครับ ข้อสรุปสุดท้ายยังไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าในลักษณะที่ปณีประนอมก็คือเขาเขียนเข้าไปไว้ในนั้น จะมี เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ
ไอ้ฝ่ายที่บอกว่าจะต้องมีเนี่ยบอกไม่ได้ต้องบอกไปเลย
อ่า บางคนก็บอกว่ารายละเอียดยังไม่ชัดเจนเลยนะคะควรจะมีข้อมูลที่ชัดเจน
นี่ อ่านี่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 ไงนี่ไงเนี่ยผมถึงบอกไงว่าโอเคสลึงก็ลดไม่ได้อีกฝั่งนึงบอกมีไม่ได้ไม่ต้องมีนะนี่ก็คือลักษณะของสังคมไทย
ค่ะ อืม
เวลาเราเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
ไม่ว่าเรื่องอะไรในประเทศเนี่ยทำลำบากเดินหน้าลำบากมันทะเลาะกันทุกเรื่องเลย
ค่ะ
นะฮะเอ่อ ผู้บริหารสูงสุดนายกตู่ก็ไม่อยากจะมาทุบโต๊ะอย่างนี้นะทั้งจริงแกก็ทุบได้
อืม ค่ะ
ในที่สุดนะมันจะส่งเข้าไปให้คณะรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณาเรื่องนี้คุณเคยดูผมผมคิดอย่างนี้นะ
อา
นะไม่ไม่มีใครกล้าหักข้างใดข้างหนึ่งหรอก
ๆค่ะ
เพราะจริงๆเนี่ยที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยเขาก็เกรงใจ คณะอะไรเนี่ย พลังงานคออะไรเนี่ย
คปภ.ค่ะ
เออเขาเกรงใจอยู่แล้วว่าโอเคคนพวกนี้เนี่ยออกมาต่อสู้เรื่องพลังงาน
อืม
ด้วยความบริสุทธิ์ใจเขาไม่มีเลสไนเขาไม่ได้เข้ามาเตรียมจะหาผลประโยชน์ในอนาคตเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้เป็นจุดเด่นของคนทั้งสองกลุ่มนะ
ค่ะ อืม
อาจจะกล่าวหากันไอ้โน่นไอ้นี่นะแต่ว่านี่คือข้อกล่าวหา
ค่ะ
ผมเองผมเชื่อบริสุทธิ์ใจว่า เขาเขามีพื้นฐานที่ดีในการที่จะปกป้องทรัพยากรของชาตินะฮะแต่ว่าลักษณะมันเนี่ยผมอยากจะให้
อืม ค่ะ
เลิกได้ไหม
อ่ะ
ไอ้ประเภทลดสลึงหนึ่งไม่ได้เลยเนี่ย
ค่ะ เอาละค่ะ ก็เป็นความคืบหน้านะคะ แล้วก็รอดูแล้วกันว่า พ.ร.บ.ปิโตรเลียมเนี่ยจะออกมาในทิศทางไหนนะคะ ใกล้จะได้เห็นกันทุกทีแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ครบถ้วนแล้วนะคะ สำหรับ เก้า อันดับข่าวประจำสัปดาห์นี้ค่ะ และสำหรับช่วงของชี้ประเด็นร้อนนะคะ สัปดาห์หน้าต้องติดตามเรื่องไหนข่าวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ร้อนจีเรื่องเนี้ย
อ่า เรื่องนี้นะคะต้องตาม
เออมันมันมันจะว่ากันยังไงต่อไปแล้วจะยอมกันไหมหรือจะต้องออกมาโอ้โหแสดงพลังกันอีก
ค่ะ เอาละค่ะ ก็ติดตามข่าวสารด้วยกันด้วยกันแล้วกันนะคะ แต่ว่าสำหรับช่องทางในการรับชมค่ะ ค้นหาคำว่า Weekly เว้นวรรคเราอัพเป็นภาษาอังกฤษในแฟนเพจ Facebook นะคะ ก็จะสามารถรับชมรายการย้อนหลังของเราได้เลยก่อนจากกันนะคะ ต้องขอขอบคุณไทยประกันชีวิต ริมพูการ์เด้นรีสอร์ท อาร์ เอ็ม ที Day Spa เจ เค แล้วก็ จี เอส Battery ด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันคุณเฉลิมและทีมงานลาคุณผู้ชมก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ